สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็จะมาอัปเดตต่อนะคะคำศัพท์ของบทที่ สี่ นะคะฮันกุเกอุยเรนั่นเองนะคะฮันกุเกอุยเรคืออะไรนะคะ แล้วก็มุนปอบของบทนี้นะคะ ก็จะมีอยู่ สอง ตัวที่คุณครูจะทำให้เช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อเลยนะคะ อุยเรก็คือเป็นประมาณว่าขนบธรรมเนียมประเพณีนั่นเองนะคะ พิธีกรรมต่างๆนั่นเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูว่า อย่างเช่นตรงนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์อยู่ใช่ไหมคะ คำศัพท์ของบทนี้จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไรบ้างนะคะ ก็น่าจะเป็นพิธีการต่างๆ ประเพณีต่างๆนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้ก่อน นะ한국의 결혼식장에서는 누가 무엇을 해요? 이야기해보세요 นะคะ ก็สำหรับแม่บ้านนะคะ น้องๆแม่บ้านทุกท่านที่แต่งงานกับโอป้าเกาหลีนะคะ ก็น่าจะรู้บ้างนะคะว่าคำศัพท์เหล่านี้แปลว่าอะไรนะคะ ก็จะเริ่มต้นด้วยคำว่าซาเฮจานะคะซาเฮจาคือใครเอ่ย ซาเฮจาก็คือพิธีกรนั่นเองตรงนี้นะคะ พิธีกรนะคะ ก็จะมีพิธีกร แล้วก็ถัดไปก็จะเป็นอะไรคะจูเรจูเรคือใครคะจูเรอยู่ตรงกลางเลยนะคะจูเรก็อ๋ออันนี้เป็นประมาณประเพณีของ ทางโบสถ์นะคะ ดังนั้นคนไทยอาจจะยังไม่คุ้นเนาะดังนั้นพิธีกรเสร็จแล้วก็จะเป็นประธานในที่พีพิธีนะคะ ประธานในพิธีนั่นเองนะคะ ต่อไป คำว่าเคียวรนชิกจังนี่ก็คือว่า สถานที่จัดงานแต่งงานนั่นเองนะคะ ต่อไปก็จะมีนะคะเพื่อนๆฮาเกกนะคะ ก็คือลูกค้าหรือโซนนิมหรือแขกนั่นเองนะคะ ที่มาร่วมงาน แล้วก็จูอินคงนะคะ ในที่นี้ก็จะเป็นเจ้าบ่าวนะคะ เจ้าบ่าวคือชินลังนะคะ เจ้าสาวก็คือชินบูนะคะ คุณครูเขียนตรงนี้ผิดให้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวชินลังชินบูนั่นเองนะคะชิน ชินลังชินบูอิบจัง ชินลังอิบจังชินบูอิบจังนะคะ ก็ในถ้าเกิดว่าใครๆผ่านการแต่งงานมาด้วยตัวเองเนี่ยก็จะรู้ว่าอิบจังคือเข้ามาในงานนั่นเองนะคะ อิบจัง อ่านว่าอิบจัง อันนี้คุณครูเพิ่มให้นะคะ อิบจังนะคะ แต่อ่านว่าอิบจังนะคะ ต่อไปก็จะมีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเวลาไปงานแต่งงานเนี่ยเขาก็จะมีอะไรคะ ชูกีเกมลแหนดานะคะ ก็คือการใส่ซองนะคะ ใส่ซองหรือว่ามอบซอง เอ่อ ที่แสดงความ ความยินดีด้วยนั่นเองนะคะ ในงานแต่งงาน นะคะ ต่อไปก็จะมีพิโรยอเนลฮาดา พิโรยอเนลฮาดา ก็คือว่าการ เหมือนกับว่า กินข้าวนั่นเองนะคะ สังสรรค์หลัง หลังแบบนี้ค่ะ นะคะ พิโรยอน พิโรยอนรื่น พิโรยอเนลฮาดะ นั่นเองนะคะ ก็คือว่า มีการกินข้าวร่วมกัน รับประทานอาหารร่วมกันนั่นเองนะคะ แล้วก็นะคะ ในงานแต่งงานเนี่ยก็จะมีเพแบกุลฮาดะนะคะ เพแบกุลก็คือเป็นการเหมือนกับเคารพญาติฝ่ายชิลังนั่นเองนะคะ ญาติฝ่ายชิลังก็จะมีการโยนโยนสิ่งของต่างๆเพื่อเป็นการแบบว่าเสี่ยงทายหรือทำนายหรือเป็นการอวยพรให้คู่บ่าวสาวเนี่ยอยู่กินกันนมนานนะคะ กิ่งทองใบหยกนะคะ แล้วก็ เหมือนกับว่าให้มีลูกมีหลานนะคะ เยอะๆนะคะ อยู่กันด้วยอย่าง นานๆนะคะ กิ่งทองใบหยกเราเรียกว่าการทำเพแบกนะคะ เพแบกกึนห้าดัก ก็คำนี้ก็ทับศัพท์ไปเลยนะคะ พี่เอ พี่เอนะคะ แบก ห้าดักนะคะ พี่เบแคโยนะคะ เป็นการที่ถ้าถ้าใครแต่งงานด้วยตัวเองก็จะมีการโยนอาหารพวก พวกเมล็ดพุทรานะคะ ผู้หญิงก็จะเอาผ้าแล้วก็ถือร่วมกับผู้ชายหรือไม่งั้นก็อาจจะเอา ผ้าชิมาของฮันบกนะคะ หรือว่ามีการเตรียมไว้ต่างหากก็ได้นะคะ ก็จะมีพวกพุทราพวกเนื้อตักแห้งนะคะ มอบเนื้อตักแห้งให้ทางผู้ใหญ่หรืออะไร นะคะ เราเรียกว่าพิธีไพ่แบกนะคะ คือของที่ประมาณว่าจะทำให้อยู่ร่วมกันไปนานๆนะคะ พวกเนื้อตักแห้งก็คือถ้าเป็นบ้านเรานะคะ ถ้าเป็นคนไทยก็จะเป็นไข่ต้มเกลือข้าวเหนียวหรือว่าอะไรอย่างนี้นะคะ นี่คือประเพณีทางเหนือหรือว่าส่วนทางอีสานก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้คุณครูก็ <coughs> ก็เป็นประเพณีของแต่ละท้องถิ่นนะคะ แต่ว่าคนเกาหลีเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเพแบกุลฮาดาเนี่ย อ๋อ ก็จะมีการเคารพนอกจากเคารพผู้ใหญ่แล้วนะคะ ญาติฝ่าย ฝ่ายชายนะคะ ฝ่ายเจ้าบ่าว เพราะว่าผู้หญิงเนี่ยจะต้องเข้าไปอยู่สมัยก่อนเนี่ยผู้หญิงจะต้องเข้าไปอยู่ในครอบครัวของฝ่ายชายนั่นเองนะคะ ก็เป็นการเคารพญาติฝ่ายชายนะคะ แล้วก็ เป็นการ บางทีเพย์แบ็กเนี่ยเราก็จะเรียกว่าเป็นการที่ฝ่ายชายส่งสิ่งของให้ฝ่ายหญิงล่วงหน้าก่อนที่จะมา ประกอบพิธีตรงนี้ด้วยเช่นกันนะคะ อันนี้ก็เป็นพิธีการจัดงานแต่งงานนะคะ แล้วก็คำศัพท์ที่เกี่ยวข้องนะคะ ต่อไปกลุ่มที่สองก็จะเป็นชังเนชิกจังนะคะ ชังเนชิกจังก็จะเป็นงานศพนั่นเองนะคะ งานศพ 누가 무엇을 해요 นะคะ 이야기해보세요 นะคะ แน่นอนนะคะ ก็จะมีอะไรเอ่ย พินโซนะคะ พินโซก็เป็น สถานที่นะคะ ตั้งหีบศพหรือว่าห้องตั้งหีบศพนะคะ อย่างที่รู้ถ้าเคยใครเคยไปงานแต่งงานใครไปเคยไปงานศพนะคะ ของเกาหลีเขาจะจัดที่โรงพยาบาลนะคะ เราเรียกว่า ชังเนชิกนั่นเองนะคะ ชังเนชิกจังก็คือห้องจัดงานศพนะคะ สถานที่จัดงานศพ ส่วนใหญ่จะจัดที่โรงพยาบาลนะคะ แล้วก็จะมีห้องนะคะ ห้องนี้เป็นของ นายคนนี้ ห้องนี้เป็นของท่านคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เป็นห้องเป็นห้องไปนะคะ ก็เราเรียกว่าห้องจัดงานศพ ห้องตั้งหีบศพนั่นเองนะคะ ดังนั้นก็จะมีโคอินนะคะ โคอินก็คือใครเอ่ย โคอินแน่นอนนะคะ โคอินก็ผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะ คนตาย นะคะ ก็จะมีรูปตั้งไว้นะคะ ต่อไปคำว่ายอนจังคืออะไรเอ่ย นะคะ ยอนจังก็ อ่ายอนจองนะคะ ขอโทษคุณครูอ่านผิดนะคะ ยอนจองก็จะเป็นการ เขาเรียกว่าการ แสดงความเคารพต่อหน้ารูปผู้เสียชีวิตนะคะ การแสดงไว้อาลัยนะคะ ต่อไปโชมูลแกกนะคะ โชมูลแกกก็คือผู้ร่วมไว้อาลัยนั่นเองนะคะ ใช่ไหมคะ ผู้ร่วม ผู้ไปงานศพ ผู้ร่วมงานศพ นั่นเองนะคะ โชมุนฮาดา อันนี้คือการ เอ่อ เหมือนกับว่าสงบนิ่งอยู่แป๊บหนึ่งเพื่อเป็นการ สงบ นะคะ ไว้อาลัยนั่นเองนะคะ ผู้เสียชีวิต ต่อไปโชอีกึมลเนดา อันนี้ก็คือใส่ซอง ไว้อาลัยนะคะ ใส่ซองขาวนั่นเองนะคะ ช่วยงานศพ นะคะ ต่อไปซังจูนะคะ ซังจูก็คือใครโดยปกติแล้วจะเป็นญาติฝั่งผู้ตายนะคะ ญาติผู้ตาย ก็อาจจะเป็น ก็ ผู้ อาจจะเป็นลูกหลานหรือถ้าเป็นผู้ใหญ่หน่อยนึงก็อาจจะเป็นลูกสะใภ้นะคะแล้วก็ลูกชายอะไรเงี้ยคนโตนะคะ ต่อไปสร้างเงินถังฮาดาสร้างเงินถังฮาดาก็คือผู้ที่ อ๋อได้รับ ความเสียหายจากการสูญเสียครั้งนี้นะคะ ผู้ได้รับความเสียหายจากการสูญเสียนั่นเองนะคะ สร้างเงิน ถังฮาดะถังฮาดะคือการได้รับความเสียหายนะคะต่อไปสร้างบกุลอิปตาก็คือสวมชุด สวมชุดไว้ทุกข์นั่นเองนะคะ สวมชุดดำนั่นเองนะคะ ส่วนใหญ่ผู้หญิงก็จะมีติดกิ๊บนะคะผู้ชายก็จะมีปลอกแขนแบบนี้ชุดฮันบกนะคะผู้ชายก็เป็นสูทเนาะแขกก็จะมาร่วมพิธีตรงนี้นะคะ นั่นเองนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดว่าอยากจะดูนะคะอยากจะดูว่าพิธีกรรมนะคะชังเนชิเขาทำยังไงสามารถค้นหาใน YouTube ได้นะคะค้นหาคำว่าอ๋อ อ๋อชังเน ชิกนะคะชังเนชิก จอลชานะคะอย่างนี้ก็ได้นะคะค้นได้นะคะก็จะมีพิธีตั้งแต่เดินเข้าไปในพิธีนะคะเคารพหีบศพกี่ครั้งนะคะเคารพหีบศพสองครั้งนะคะเคารพแบบลุกขึ้นยืนแล้วก็นั่งก้มกราบลุกขึ้นยืนแล้วก็นั่งก้มกราบนะคะแล้วก็ลุกขึ้นยืนแล้วก็สงบนะคะสักครู่เพื่อไว้อาลัยต่อผู้เสียชีวิตแล้วก็หลังจากนั้นก็หันหน้ามาที่ <coughs> ซังจูนะคะแล้วก็ก้มลงกราบหนึ่งครั้งเขาก็จะก้มรับคำกราบของเราเช่นกันแล้วก็มีการพูดด้วยนะคะ ก็จะมีคำพูดเช่นกันนะคะคุณก็เข้าไปดูที่ตรงนี้ได้เลยนะคะ โคอิเนเมียงโบกุลพิมนิดาอะไรอย่างนี้นะคะก็มีการพูดให้กับให้กำลังใจนะคะให้กำลังใจหรือว่าวีโร่นะคะให้กับผู้ญาติผู้เสียชีวิตนั่นเองนะคะอันนี้ก็คือคำศัพท์ของ ประเพณีของเกาหลีนั่นเองนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าคุณครูจะมาทำมุนปอบให้นะคะคลิปนี้สวัสดีค่ะ